สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรจะมาแนะนำน้องเนี่ยครับ เนี่ยติวเตอร์ <coughs> เดี๋ยวจะเอานี้ไปลงด้วยนี่ สำหรับวันนี้มาดูลักษณะใบนะครับ ลักษณะใบที่ที่ที่สวน บนภูเขานะครับของพี่นิดพี่ทองนะครับ ก็ วันนี้มา เป็นการสะสมอาหารนะครับมาชี้แนะ <coughs> อ่ะนี่ครับ วันนี้สะสมอาหารนะครับสะสมอาหารแล้วเดี๋ยวมาดูความคืบหน้านะครับ นะครับทรงพุ่มนะครับเดี๋ยวไปดูต้นล่างไปไปดูต้นล่าง
ไปเดินไปนู่น
เดี๋ยวเราจะไปดูต้นล่างกันว่าว่าความพร้อมเขาเป็นยังไงนะครับรูปร่างลักษณะพื้นพื้นผิวไม่เหมือนกันนะครับระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู เอ่อ เอ่อ ที่ที่ต้นข้างล่างบ้างครับเพราะว่า พี่เขาให้มาดูแล้วก็เลยมาดู เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับต้นนะครับ อ่ะครับวันนี้มาดูทุเรียนในต้นข้างล่างนะครับของน้อง นี่ฮะ นี่เจ้าของนะครับผู้จัดการ เนี่ยเนี่ยใบชั้นนอกชั้นในนะครับยังอ่อนอยู่นะครับตอนนี้ก็อ่าต้องต้องเร่งหน่อยนะครับ นี่ใบชั้นนอกใบชั้นนอกนะครับเนี่ยใบชั้นนอกยังอ่อนอยู่ ตอนนี้ยังเติมแปดยี่สิบสี่ได้เลยครับแปดยี่สิบสี่แต่ แต่ แหนงแก่แล้วนะครับแหนงแก่แล้ว ก็มาเพิ่มเติมกันเอานะครับช่วงนี้ นะครับ
มันออกดอก
ต้นเขาไม่สบายครับก็เลยก็ได้ออก
อืม
อ่า ก็ไม่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็เขาออกดอกแล้วครับแต่ว่า
มีลูกด้วย
โอ้ไม่ไม่ไหวแล้วมั้ง <laughs> เขาไม่สบายครับไม่สบายอย่างหนักเลย
เขาไม่สบาย
ก็ไม่เป็นไรครับปลูกใหม่ ครับเป็นวงจร วงจรง่ายๆครับทุเรียนเนี่ย โอเคตัวนี้ก็ใบเข้มแล้ว ใบเริ่มเข้ม นะครับเวลาแต่งจริงก็นั่นแหละที่ว่าเนี่ยแต่งพรึบพร้อมกัน นั่นน่ะ นั่นออกแล้วครับ
ออกหมดแล้ว
ก็เอาไว้แหนงลองดู ลองดูไหม หรือไม่ลองดู
ก็เอาไว้แหละ
ลองแล้ว
ลองลองลองไว้แหนงไหม <laughs> ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าสังเกตดูนะ ดอกกับแหนงมันอยู่คนละที่กัน ตอนนี้มันถ้าเราสังเคราะห์แสงได้มันก็ช่วยในการปรุงอาหารได้ด้วย
พี่พี่เคยนะไม่เคยไม่เอาออกเลย รกอยู่อย่างนี้แต่ลูกมัน
ดีไหมพี่
เป็นลูกละแปดโล
อ่า เอาเอาลองดูพี่ลองดู
สิบโลเลยแหละ
<laughs> ลองดูครับพี่
แต่ก่อน
ครับอืม
แต่ก่อนไม่เคยเอาออกเลย รกยังไงก็รกอย่างนั้น
อืม
ตอนใหม่ๆน่ะ
ครับครับ
ตอนธรรมชาติ
อืม ก็เป็นงานทดลองอยู่นะครับ ว่าตอนนี้ถ้าไม่เอาแหนงออก เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันอีกทีนะครับว่าการไม่เอาแหนงออกนะครับต้นนี้ไม่มีซีรีส์ต้นนะครับ ก็เลยนี่อ่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่มันติดลูกแล้วก็เราไม่เอาแหนงออกนะครับนี่ อ่าขอบคุณครับพี่ทองพี่นิดนะครับ และน้องโยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องโยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ